โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel X2 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เป็นกางเกงปีกนกสีขาวนะครับ เข้ามาทั้งหญิงและชายเลยนะครับ ทุกคนครับเนาะกิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 4 นะครับนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับพี่นายขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์ แล้วก็ติดตามก็กระดิ่งนะครับ ถ้าน้องๆทำให้พี่ได้นะครับ พี่จะแจกคนละ 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าตามแบบนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ในเกมไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่แจกคนละ 1,000 เพชรในคลิปนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่กดไลค์ติดตามเท่านั้นเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมสะสมเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับสะสมเหรียญนะครับผมนะก็สะสมเหรียญครบ4เหรียญนะครับ ก็รับกางเกงปีกนกผู้หญิงไปเลยครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับ และที่สำคัญนะครับในกิจกรรมนี้ผมบอกแล้วว่ามันมาแบบค่อนข้างที่จะใช้งบเยอะนิดนึงนะครับ ทุกคนงบเยอะนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้บางคนอาจจะได้แค่ 1,000 เพชรนะครับ บางคนก็อาจจะได้แค่ 2,000 เพชรนะครับ อันนี้พี่ก็การันตีไม่ได้นะครับว่ามันจะได้กี่เพชรเนาะนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆนะครับหมดกันกี่เพชรก็รบกวนคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ให้หน่อยละกันนะครับ ว่าเพื่อนๆนะครับหมดกันกี่เพชรนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็ในกิจกรรมนี้นะครับมันสามารถย่อยได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าเราสุ่มของรางวัลใช่ไหมครับมันสามารถย่อยได้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคไหมนะครับ แล้วก็นะครับในกิจกรรมนี้ก็จะมีพวกเหรียญนะครับ แล้วก็กางเกงปีกนกผู้ชายครับ กางเกงปีกนกผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าด้วยนะครับ จะมีอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับผม แล้วก็จะมีรองเท้านะครับ รองเท้าปีกนก แล้วก็จะมีทรงผมปีกนกด้วยนะครับ นี่นะครับผมนะ ก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนโอเคไหมมาเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ทุกคนดูสักประมาณ9เพชรแล้วกันนะครับ ว่าผมจะได้ไหมใน9เพชรนะครับ ทุกคนโอเคไหมนะครับมาผมจะลองสุ่ม9เพชรนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้พี่อาจจะไม่ได้สุ่มนะครับ เพราะว่ายังไงเนาะกิจกรรมพี่มีแล้วนะครับ พี่มีกางเกงปีกนกแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกิจกรรมหน้าแล้วกันเนาะกิจกรรมนี้พี่นายขอไม่สุ่มแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับมาแต่ว่าวันนี้พี่นายจะสุ่มให้ทุกคนดูสักครั้งนะครับผมนะ ก็นะครับสุ่มครั้งแรกนะครับ19 เพชรนะครับ แต่ตอนนี้มันพิเศษนะครับผมนะ สุ่มครั้งละ 9 เพชรนะครับผมนะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะอยู่ 19 เพชรนะครับ มา ผมจะเริ่มสุ่ม 9 เพชรแล้วกันเนาะนะครับผม ไป ยังไง โอเคครับผมมาครับผม รอบนี้ผมจะสุ่มอีกนะครับผมรอบนี้19เพชรนะครับผม ไป ผมจะลองสุ่มมาทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย เอาเรื่องคนดูครับ เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะครับทุกคนนะครับผมประมาณกี่เพชรนะออกลูกแก้วนะครับผมนะทุกคนเฮ้ย ไม่กี่เพชรครับผมได้ลูกแก้วมา1อันครับทุกคนครับ เอาแล้วว่าอ่ะโอเคครับผมก็ ผมจะได้สุ่มฟรี1ครั้งอันนี้ผมขอเก็บไว้ในคลังแล้วกันเนาะส่งไปห้องแต่งตัวนะครับโอเคเปิดเลยดีกว่า <laughs> โอเคครับก็ คือไม่กี่เพชรอ่ะผมได้เลยครับทุกคนน่าจะประมาณ19เพชรเอ้ย ประมาณ20เพชรได้นะครับ20กว่าเพชรได้นะครับผมใช่ ประมาณ29เพชรนะครับพี่ได้เลยครับทุกคนนี่ นะครับผมนะได้เป็น1เหรียญนะครับผมนะกดรับไปเลยครับผม นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับเพื่อนๆนะครับผมหมดกันกี่เพชรก็คอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับก็กิจกรรมนี้พี่อาจจะไม่ได้สุ่มต่อนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้พี่มีหมดทุกอย่างนะครับทุกคนครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะนี่นะครับผมพี่มีกางเกงปีกนกสีขาวก็มีแล้วนะครับอันนี้ก็มีแล้วนะครับผม แล้วก็รองเท้าผมก็มีนะ คือพูดง่ายๆนะครับผมมีหมดทุกอย่างแล้วครับทุกคนก็เลยอาจจะ ไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้อาจจะ หมดเยอะหรือหมดน้อยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมนะหมดกันกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ได้ไป ประมาณ29เพชรนะครับได้มา1เหรียญนะครับผมนะเพื่อนๆนะครับผมหมดกันกี่เพชรก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมสะสมโทเค็นนะครับก็มีทั้งหมด4เหรียญเนาะนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมก็เวลาแต่งตัวก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะครับเรียกเกงปีกนก สีขาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราใส่กับ กรามทองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวผมจะให้ดูของผู้หญิงบ้างนะครับทุกคนครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ อันนี้นะครับเป็นของผู้หญิงครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคไหมนะครับโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่นายขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม